Kershaw ตัวนี้นะครับ มีดพับ ขนาดเล็กนะฮะตัวนี้นะ ใบเขานะครับหกเซนด้ามเก้าเซนมี stud ปุ่มเปิดสองฝั่งนะครับ เปิดด้วยนิ้วนิ้วเดียวเนี่ยนิ้วโป้งนี้นะ ก็ดันนิ้วโป้งออกมานี่นะครับ ก็จะเปิดใบได้ด้วยมือเดียวนะครับ ใบหกเซนนะครับ ด้ามเก้าเซน พลิกได้ง่ายนะครับเนี่ย ขึ้นลงได้จับได้ น้ำหนักโอเคครับ งานดีเลย แล้วก็เขาเป็นระบบ liner lock นะครับนี่ liner lock ตรงนี้ก็คือก้านที่เอาไว้เป็นก้านตัวค้ำไว้ให้ด้ามเขาอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะมั่นคงเลย เพราะว่าเป็นแบบ liner lock นะครับ แข็งแรง จะเก็บก็คือเบี่ยงด้ามเอเบี่ยงก้านนี้ออกนะครับ แล้วก็พับลง เขาจะมีตัวกันไร้คมเอาไว้เอาไว้ให้แบบ เอาไว้งับนิดหนึ่งไม่ให้คมมันงับนิ้วนะครับ กั้นได้นะครับ แล้วก็พับเก็บ ตัวนี้มี คลิปเหน็บ ย้ายฝั่งได้นะครับ ปลายด้ามด้วยน็อตหกเหลี่ยมสองฝั่งเนี้ยย้ายได้นะครับเนี่ยย้ายมาฝั่งนี้ได้ก็ไขออกแล้วมาย้ายมาฝั่งนี้ มีตัวเอาไว้ไถสำหรับ ขูดไม้นะครับ เพื่อเอามาจุดไฟได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ร้อย lanyard นะครับ ตัวนี้เอาไว้กระแทกกระจกเพื่อ เวลาเหตุฉุกเฉินออกจากรถได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ไอตัวดีดเร็วนี้ไม่มีดีแล้วครับ เพราะว่าบางทีเราเหน็บเข้ากระเป๋าเนี่ยเหน็บเข้ากระเป๋ากางเกงยีนเนี้ย ถ้าเกิดมันมีตัวดีดเดียดีดออกมาแล้วมันไป เฉือนเข้ากับขาได้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบไอตัวก้านนี้เท่าไหร่ ไม่มีดีแล้วนะครับ สไตล์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ยกเว้นบางรุ่นที่เป็นแบบยุทธวิธีจริงๆ ตัวนี้นะครับมีที่เปิดกระป๋องเอ้ยไม่ใช่เปิดกระป๋อง เปิดขวดน้ำนะครับ เปิดไอ้ฝาขวดน้ำอัดลมฝาจีบได้ สามารถเปิดด้วยนิ้วชี้ได้นะครับเนี่ย นิ้วชี้ แล้วก็เบี่ยง stud เอ้ยเบี่ยงปุ่ม stud นี่ลงมาเปิดได้นะครับ ได้ด้วยมือเดียว ลองความคมให้นะครับ อันนี้ใช้หลอดแบบแข็งนะ ไม่ใช่หลอดอ่อนนะครับหลอดแข็งหลอดกาแฟนะ เห็นไหมครับนี่ คมเขา ขึ้นคมมาให้แล้วนะครับ ใช้ได้เลย คมดีจริงๆ ปกติ ขนาดบางเล่มมันยังไม่คมเลยนะ แต่อันนี้ขึ้นคมมาให้แล้วนี่ใช้ได้เลยครับ ใช้งานดีนะ พลิกมีดได้ดีเลยนะครับ เนี่ย ขึ้นลงเนี่ยมือเดียว น้ำหนักใช้ได้ครับ ดีเลย ชอบ พกติดตัวได้นะครับ นี่ตัวนี้ใบแดงมีทอนตะกร้านี้เลยครับ